ใครที่มีปัญหา ด้ามพ่นปุ๋ยน้ำหรือว่าพ่นยาฆ่าหญ้าไอ้ด้ามแบบนี้นะครับ ที่ว่าลูกยางมันสึกมันเสื่อมนะครับ แล้วก็น้ำมันชอบไหลออกมาตามบริเวณเนี้ยนะครับ หมายความว่าโอลิงหรือว่าลูกยางมันเสีย อันเนี้ยผมไปหาซื้อแล้วมันไม่มีนะครับ ตรงที่ผมอยู่นะครับ มันต้องสั่งออนไลน์ทีเนี้ยในออนไลน์อ่ะมันมีเบอร์ ผมไม่รู้ว่าใช้เบอร์อะไรนะครับอ่ะผมก็เลยจะมาแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนนะครับ โดยที่ผมต้องใช้ก็คือไอ้ตัวนี้นะครับ ผมจะใช้ ยางในมอไซค์หรือว่ายางในรถยนต์ก็ได้นะครับ อันนี้จะเป็นโอลิงมันนะครับ หรือว่าลูกยางมันเบิร์นเนี่ยมันไปหาแล้วมันไม่มีนะครับ มันไม่มีนะตรงที่ผมอยู่ ผมไม่รู้ว่าไอโอลิงสีเขียวหรือลูกยางสีเขียวตัวนี้มันเบอร์อะไรนะ มันมีอยู่นะในออนไลน์ แต่ทีนี้ถามว่าถ้าจะซื้อด้ามมันมาเลยได้ไหมได้นะ แต่ว่าผมซื้อมาหลายตัวแล้วปัญหาหลักๆ ก็คือไอ้ลูกยางมันนี่แหละเสื่อมนะครับ ผมก็เลยจะมาแก้ปัญหาโดยการใช้ ตัวนี้นะครับ ยางในรถนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับเป็นหัวแก๊สกระป๋องนะครับ ถ้าใครไม่มีหัวแก๊สกระป๋องแบบผมนะครับ เราก็ก่อไฟจุดก็ได้หรือใช้ไฟแช็กลนหรือเทียนลนให้มันร้อนนะครับ เราก็เอามาทาบแบบนี้นะครับ ให้มันเป็นรูปแหวนนะครับ แต่ว่าอันนี้หมายความว่าเรามาแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก่อนนะครับ ถ้ามีโอกาสยังไง ผมก็จะซื้อชุดนี้มาใหม่หมดเลยนะครับ อันนี้ก็คือแก้ปัญหาเฉพาะหน้างานนะครับไปเดี๋ยวเราไปทดลองทำดูว่ามันจะได้ผลหรือเปล่านะครับ เราก็จะต้องถอดตัวนี้นะครับ ถอดชุดนี้ออกมาแล้วก็ถอดชุดนี้ออกมาก่อนนะครับ อย่างเงี้ย ถ้าใครไม่มีประแจก็ใช้ ประแจเลื่อนก็ได้นะครับนะประแจเลื่อน อันนี้น่าจะใช้น็อตประแจเบอร์12หรือเบอร์14ทีนี้เราจะเอาไฟเนี่ยนะครับ ไฟลนตรงนี้นะครับนะ เดี๋ยวผมจะใช้ไฟลนก่อนนะครับ นี่ แบบนี้ นี่จะใช้ไฟลนอย่างเงี้ย เพื่อเพิ่มความร้อนแล้วก็เอายางในรถมาทาบนะครับทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนเนาะ อย่างนี้นะครับ อันนี้ลมมันแรงนะทุกคนลมมันแรงเดี๋ยวผมทาบก่อนนะครับ ลมแรงมากทุกคนเอ้ย เราก็ลนให้ ไอ้ทองเหลืองเนี่ยมีความร้อนนะครับ พอมันร้อนเต็มที่ปุ๊บ ผมก็จะทาบลงเลยนะครับ ให้มันเป็นรูป วงแหวนเนาะ ตามจริงต้องให้มันร้อนกว่านี้นะ ให้มันทะลุลงไปเลยนะ อันนี้ยังไม่เป็นรอยเดี๋ยวผมทำใหม่ก่อนนะครับ นี่ครับผมก็เอามันมาทาบ หรือมาแปะให้มันเป็นรูปวงแหวนนะถ้าใครไม่อยากทำก็ สามารถที่จะเอากรรไกรตัดให้มันเป็นวงกลมก็ได้นะครับ นี่นะครับผมจะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าว่าใครมีไอตัวเก่าๆอย่างนี้นะครับ ก็ เอามาลนไฟให้มันร้อนๆนะครับแล้วก็ทาบไปเลยเนาะถ้าใครไม่มีระวังตรงเนี้ย มันจะแตกนะเนี่ยเหมือนมันชุบกาวไว้นะครับ บริเวณเนี้ยนะครับ แนะนำให้แบบร้อนพอได้ส่ำใดส่ำหนึ่งเราก็มาทาบเราก็ใช้กรรไกรหรือว่าคัตเตอร์ตัดก็ได้เนาะ นี่ มาดูนะครับว่าเป็นรอยไหมนี่เป็นอย่างนี้ เห็นไหม นี่ เป็นรอยแบบนี้เห็นไหม เราก็จะได้ไอตัวโอลิงหรือว่าแหวนมันเนาะหรือว่าลูกยางมันนะครับ นี่จะเป็นอย่างนี้ นี่ ชุบน้ำแล้วก็แกะออกนะครับเพราะว่ามันร้อนนะครับ เดี๋ยวหาอะไรแย่ก่อนแป๊บนึง นี่เราก็จะได้ตัวนี้มา นี่นะครับ นี่ จะเป็นลูกยางเราก็ เจาะตรงกลางมันอย่ารูใหญ่เนาะรูเล็กๆเล็กหน่อยเพราะว่า เราจะใช้ตัวนี้เพื่อบังคับให้มันฟิตนะครับถ้าเราเจาะใหญ่ไปแล้วพอเราใส่ไอ้ตัวนี้ไปเผื่อมันจะหลวมนะ ให้เล็กกว่านะครับ หา center เจาะรูตรงกลางให้ได้นะครับแล้วก็ แหย่เหล็กตัวนี้เข้าไปเนาะ นะครับนี่ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นะครับ แล้วก็ ดันมันไปให้สุดนะครับ ดันให้มันสุดถึงนี่เลย ดันมาสุดนี่เลยนะครับแต่ถ้ามันไม่ได้ชิ้นหนึ่งเดี๋ยวผมจะเพิ่มอีก2ชิ้นนะ แต่ผมจะลองดูก่อนนะครับ เห็นไหม พอดีเป๊ะเข้าไปนะ เดี๋ยวเราหมุนก่อนนะครับ เมื่อกี้ที่ผมบอกไปผิดเนาะเราจะบังคับไอ้โอลิงยางที่เราทำมาเนี่ย ให้มันมาอยู่ระหว่างนี้นะครับเพราะว่าเวลาเราขันเกลียวเข้าไปแล้วมันขันไม่ได้เนาะมันต้องให้ไอ้ลูกยางโอลิงเนี่ยขึ้นมาอยู่บนเกลียวนี้นะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับตามจริงเรา ใส่ไอ้ลูกยางเนี่ยมาจากฝั่งนี้ก็ได้เนาะอันนี้ผมใส่ผิดมาจากฝั่งนี้นะคนเราเนาะ แต่ทีเนี้ยผมจะทาจาระบีด้วยนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำมันออกนะครับ นี่นะครับผมจะทาจาระบี กันไม่ให้มัน ซึมออกตามไอ้เนี่ยเนาะ เพื่อป้องกันน้ำออกนะครับ สูตรผมนะ สูตรคนอื่นผมไม่รู้นะทุกคน เราก็ หมุนเข้าไปนะครับ ไม่ถนัดแป๊บหนึ่ง หมุนเข้าไปนะครับ นี่เห็นไหมลูกยางก็วิ่งตามไปแล้ว ถึงแล้วเราก็ เอาไอ้นี้เข้าไปด้วย หลังจากนั้นก็ใช้คีมล็อกนะครับกัด เกลียวนี้ให้เข้านะเนี่ย ให้มันแน่นนะครับ พอมันแน่นแล้วนะครับเราก็ ใส่ท่อนี้เข้าไปอีกนะครับนี่เดี๋ยวเรามา ใส่ให้เสร็จเดี๋ยวเราจะมาทดลองดูนะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับนี่ เสร็จแล้วนะ ก็ต่อไปเหลือน้ำนะครับเหลือน้ำผมจะเอาน้ำมาใส่นะครับ เดี๋ยวเอาน้ำมาใส่นะครับ แล้วก็ ติดเครื่องดูว่า มันจะรั่วหรือเปล่า ปรากฏว่าโอลิงที่เราทำเนี่ยน้ำไม่รั่วออกนะแต่มันจะมารั่วตรงเนี้ยซึมออกเพราะว่า มันโดนความร้อนแล้วไอ้กาวที่เขาทามานะครับ มันแตก เห็นไหม กาวที่มันทามาตรงเนี้ยมันแตก อันนี้ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมมีซิลิโคนกาวอยู่แล้วนะ ไม่ใช่ปัญหานะครับ ถือว่าแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้นะครับ เอาไปลองทำดูนะครับ เหมือนผมนะครับ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนเนาะ ถ้าชอบยังไงก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ